นี่ก็ถ่ายสวนแปลงผักให้ดูในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือก่อนที่จะปรับแต่งสวนใหม่ก็ถ่ายให้ดูเป็นอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยหอมก็ออกดอก มะระขี้นกก็ออกดอก แล้วเขาก็จะมีดอกตูมๆอะไรอย่างเงี้ยออกดอกเยอะมากเลย แต่ยังไม่แน่ใจนะว่าจะได้กินหรือเปล่า จะได้กินลูกหรือเปล่า เพราะว่า เพิ่งปลูกมะระขี้นกนะ ครั้งแรกจริงๆ แล้วก็เอ่อยังไม่รู้จัก เขาบอกว่าการปลูกผักต้องรู้วิธีการดูแลและก็ ธรรมชาติของผักชนิดนี้ด้วย เนี่ยคือปลูกแล้วไม่โตแล้วก็ดูแลอาจจะดูแลไม่เป็นหรือเขาไม่ชอบหน้าฝนนะขมิ้นเหลืองเนี่ยเดี๋ยวก็จะอาจจะเอาเอาอาจจะเอาออกเพื่อใช้กระถาง ก็อันนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งสักสองสามอาทิตย์ว่าถ้าเขาโตไม่ได้ก็ต้องเอากระถางไปปลูกอย่างอื่น เพราะว่า เอ่อถ้าปลูกแล้วเขาเจริญเติบโตได้มีประโยชน์ เราก็จะเก็บเขาไว้นะ แต่เขาเจริญเติบโตไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะปลูกต่อได้ยังไง ส่วนผักบุ้งนาที่เราปลูกไว้ตามกระถางเหล่านี้ คือตอนเนี้ยนะคือจบแล้วเพราะว่าพอเขา ออกเยอะอย่างนี้ ก็เท่ากับ รากของเขาอย่างเงี้ยเขาจะแก่เร็วมาก ถึงเราเก็บทุกวันต้นผักบุ้งนาจะแก่เร็วมาก ก็ต้องปรับเปลี่ยนเทดินออกแล้วก็ ผสมดินใหม่ ผสมดินใหม่เพื่อที่จะลงชุดใหม่ไปเลย ถ้าเราทิ้งไว้แบบนี้ก็คือมีจะต้นแกนต้นแก่ไปแล้วก็ไม่ได้ตัด ไม่ได้ถอดยอดใหม่มากินสักที ส่วนกะเพราเนี่ยเราจะตัดแต่งดอกดอกแบบเนี้ยเนี่ยเราจะตัดทิ้งอย่างนี้ คือเราจะตัดแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่มะเขือเทศก็ออกยอดแล้วเนี่ยดูภัยธรรมชาติ นี่ศัตรูทางธรรมชาติของสวนผักแท้ๆเลยนะ น้องก็น่ารักอยู่นะ เนี่ยกะเพราผักบุ้งคือช่วงหน้าฝนมีข้อดีตรงที่ว่า อ่าใน ในในเดือนทั้งเดือนเราไม่เคยได้รดน้ำผักนะแต่ข้อเสียก็คือผักอ่ะอาจจะแบบ ใบเหลือง แล้วก็อาจจะตายเพราะว่าน้ำ ขังมากเกินไปน้ำแฉะมากเกินไปเขาเรียกว่าเหมือนประมาณว่าลดน้ำมากเกินไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เราลดน้ำเป็นน้ำจากธรรมชาติ เนี่ยอย่างต้นมะกรูดของเราต้นนี้เราแก้ไขไม่ได้เลยนะเพราะว่าน้องมีใบที่หงิกอะไรประมาณเนี้ย ด้วยฟาร์มที่ว่าเราอยู่ติดกับสวนสวนเขาแปลงข้าวโพดแล้วแปลงข้าวโพดเขาเอ่อฉีดยาบ่อย พอเพี้ยแมลงตรงนู้นก็กระโดดมาบริเวณนี้หมดเลยพอกระโดดมาบริเวณนี้หมดปุ๊บ สวนผักน้อยๆของเราก็จบไปด้วยแต่ก็ เอ่อเอาเท่าที่ เราก็บอกดูแลเท่าที่เราดูแลได้เพื่อที่มีกินแต่ว่าอาจจะให้สวยงามเหมือนเมื่อก่อนตอนที่ ปลูกใหม่ๆแล้วก็มีผักหลายอย่างคือช่วงที่ลงใหม่ๆก็อาจจะดินดีดินดีผักก็จะสวยแต่พอลงไปนานๆแล้ว ดินที่ที่เราผสมไว้ไม่ว่าเป็นปุ๋ยอะไรอะไรเงี้ยก็คือเขาเรียกว่าเปลี่ยนไปเนาะดินก็เปลี่ยนไปหมดคุณภาพหมดสารหมดปุ๋ยหมดอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยภายในสวนตลอดยาวไปตลอดทั้งปีคือปลูกแล้วแบบทิ้งครั้งเดียวจบอย่างเงี้ยคือเราก็คงอาจจะ ไม่มีผักได้กินต่อไป นี่ก็นานประมาณ สองสาม เดือนที่เราไม่มีเวลามาปรับปรุงสวนแต่ตอนนี้ก็คือ ปล่อยต่อไปไม่ได้อีกแล้วเพราะว่า ผักในสวน กำลังจะ ตายหมด คือแบบแกนแบบไม่สวยแบบ คราวนี้ก็ต้องหันกลับมาดูแลอีกครั้งหนึ่ง อย่างตะไคร้เนี่ยอันเนี้ยคือเขานานมากนะเขาไม่ใช่ขาดการดูแลแต่เขานานมากแล้วแล้วเขาต้นแน่นเกินไปแบบเนี้ยเขาเรียกว่าน่าจะต้องขุดผ่าแบ่งกอแล้วก็เหลือกอเล็กๆไว้แบบนี้อย่างนี้ เดี๋ยววันนี้ก็พาดูสวนในเวอร์ชั่นของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นครั้งสุดท้ายเนาะแล้วเดี๋ยวก็หลังจากนั้นเราก็จะปรับแต่งสวนพอปรับแต่งสวนใหม่ก็จะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เราต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่